จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนเราชอบเอาความสงสารมาเป็นเครื่องมือหากินเพื่อเปิดขอรับบริจาค
You're the reason I was born to be your mama.
คดีฆาตกรรมนาง DeeDeeBlanchard ที่โด่งดังในอเมริกาเป็นคดีสะเทือนขวัญที่ทำให้ผู้คนได้เข้าใจคำว่าอย่าเพิ่งหลงเชื่อในสิ่งที่เราเห็น หลายสิ่งหลายอย่างมันก็ดูดีจนเกินไป เรื่องราวของแม่ผู้เสียสละที่ชื่อดีดี้ดูแลลูกที่ป่วยสารพัดโรคและไม่สามารถเดินได้ต้องนั่งรถเข็นตลอดเวลาได้รับความสงสารและเห็นใจจากคนทั่วไปผู้คนต่างก็หลั่งไหลให้ความช่วยเหลือบริจาคบ้านให้อยู่รวมถึงเงินและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ
It just proves that happy endings are not just in fairy tales, they're real.
นางดีดี้และลูกสาวของเธอจิปซี่โรสได้รับความสนใจจากผู้สื่อข่าวท้องถิ่นจนทำให้มีโอกาสได้รับเชิญไปร่วมงานและถ่ายรูปกับดารานักร้องที่มีชื่อเสียงอยู่หลายครั้งทุกอย่างดูเหมือนเป็นสิ่งที่สวยงามความเสียสละของแม่และลูกที่ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาทำให้ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไปอย่างล้นหลาม แต่เมื่อนางดีดี้ถูกฆาตกรรมในบ้านและลูกสาวที่พิการของเธอได้หายตัวไปเรื่องราวของแม่ลูกที่แสนอาภัพก็ถูกเปิดเผยขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ จากการสืบสวนของตำรวจพบว่าจิปซี่โรสลูกสาวของนางดีดี้ได้ไปอยู่กับแฟนหนุ่มชื่อนิโคลัสที่พูดคุยคบหากันทางโทรศัพท์ด้วยความเต็มใจไม่ได้ถูกลักพาตัวแต่อย่างใด เมื่อจิปซี่และแฟนหนุ่มของเธอได้ถูกตำรวจนำตัวมาสอบสวนความลับบางอย่างก็ถูกเปิดเผยจากเด็กสาวที่ผู้คนคิดว่าไม่สามารถเดินได้และเป็นคนป่วยที่ต้องนั่งรถเข็นตลอดเวลากลับกลายเป็นคนปกติที่สามารถเดินได้ด้วยตัวเองไม่ได้เป็นคนป่วยแต่อย่างใด จิปซี่และแฟนหนุ่มของเธอนิโคลัสได้ถูกสอบสวนอย่างหนักและสุดท้ายเธอก็ยอมรับว่าเป็นผู้วางแผนร่วมกับแฟนหนุ่มของเธอในการฆาตกรรมแม่ตัวเองเพราะต้องการอิสระออกไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันและไม่อยากอยู่ภายใต้การถูกบังคับของผู้เป็นแม่ตลอดเวลา นอกเหนือจากคดีฆาตกรรมสิ่งที่ช็อกผู้คนเป็นอย่างมากก็คือการที่นางดีดี้ได้โกหกสังคมมาหลายปีว่าลูกสาวของเธอป่วยสารพัดโรคและต้องนั่งรถเข็นตลอดชีวิตนางดีดี้สร้างเรื่องราวการป่วยของจิปซี่เธอให้ลูกสาวกินยาสารพัดรวมถึงผ่าตัดต่างๆตามอาการที่เธอแอบอ้างว่าลูกสาวเธอป่วย หากการวินิจฉัยของหมอที่โรงพยาบาลไหนไม่ตรงกับความต้องการของนางดีดี้ เธอก็จะนำจิปซี่ไปรักษาที่อื่น และให้ข้อมูลโกหกกับที่รักษาแห่งใหม่ ซึ่งการหลอกลวงของนางดีดี้ก็สร้างผลประโยชน์ให้เธออย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ รวมถึงเงินบริจาคจากผู้ใจบุญและสวัสดิการของผู้พิการ จิปซี่ถูกผู้เป็นแม่โกหกหลอกลวงเธอมาตลอดเช่นกัน เธอถูกกรอกหูตลอดเวลาว่าเธอป่วยเป็นโรคต่างๆ และเธอก็ไม่สามารถใช้ชีวิตได้แบบคนปกติทั่วไป ซึ่งเธอก็เชื่อแม่ของเธอ จนกระทั่งเธอได้พบกับนิโคลัส จิปซี่ก็ได้เปิดเผยความลับให้แฟนหนุ่มฟังว่า เธอสามารถเดินได้ด้วยตัวเอง และขอให้นิโคลัสช่วยกำจัดแม่ของเธอ จากนั้นแผนการที่จะหนีไปอยู่ด้วยกันจึงเริ่มต้นขึ้น ถึงแม้ว่าจิปซี่จะถือว่าเป็นเหยื่อของนางดีดี้ในการหลอกลวงสังคม และถูกผู้เป็นแม่ทำลายช่วงชีวิตหนึ่งของเธอไป แต่การวางแผนร่วมกับแฟนหนุ่มในการฆาตกรรมแม่ของตัวเองนั้น ทำให้เธอต้องรับโทษเป็นเวลา สิบ ปี แม้ว่าเธอจะรับสารภาพก็ตาม ส่วนแฟนหนุ่มนิโคลัส ผู้ลงมือฆาตกรรมนางดีดี้ ถึงแม้ว่าจะสารภาพและใช้การต่อสู้ในเรื่องของความไม่ปกติทางร่างกายและจิตใจ แต่สุดท้ายก็ได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีโอกาสได้รับการลดโทษแต่อย่างใด แม้ว่าความยุติธรรมในเรื่องราวของการฆาตกรรมนางดีดี้ได้ตัดสินไปเรียบร้อย แต่สิ่งที่เป็นข้อคิดให้กับคนในสังคม นอกเหนือจากคนผิดต้องได้รับโทษแล้ว บทเรียนจากเรื่องนี้ก็คือ อย่าสงสารและบริจาคเงินช่วยเหลือง่ายจนเกินไป เพราะสิ่งที่คุณเห็นและสิ่งที่คุณเข้าใจว่ามันคือความจริง มันอาจจะเป็นการหลอกลวง และเป็นภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาเท่านั้น
You're the reason I was born to be your mama.